สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแกะกล่องของเจ้าตัว SEISO นะครับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับสินค้าตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Sebo เลยนะครับผม ไปดูกันได้เลยนะครับว่าภายในกล่องนั้นจะมีอุปกรณ์อะไรให้เราบ้างนะครับผม ตัวนี้ผมจะแกะไว้แล้วนะครับ ก็จะมีตัวส่วนหัวตรงนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นตัวเครื่องนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ตัว ถ้วยเก็บฝุ่นนะครับตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลย ต่อไปจะเป็นหัวแบบ 2 in 1 นะครับก็มีแปรงให้ด้วยแล้วก็ไว้ดูดนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสีขาวนะครับเพื่อให้เขาเข้ากับตัวเครื่องนะครับผม ต่อไปจะเป็น แท่งสำหรับจับนะครับแบบเหล็กนะครับผมตัวนี้ ต่อไปก็จะมี ตัว สำหรับชาร์จ แบตเตอรี่ของตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็แท่นสำหรับไว้วางนะครับเป็นแบบติดผนังนะครับตัวนี้ และนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับที่อยู่ภายในกล่องนะครับของเจ้าตัว SebO SEISO นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคแล้วก็ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆของแบรนด์ Sebo นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของ Sebo Thailand ไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ